คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนเรียนน้อยจบไม่สูง แต่กลับมีรายได้อย่างมากมายมหาศาล แต่ก็อีกนั่นแหละค่ะ ที่มีบางคนเรียนน้อยจบไม่สูง รายได้ก็ไม่ขยับไปไหน ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต อะไรที่ทำให้เราแตกต่างกัน มันก็คือโลกภายในใจของคุณ กว่าจะมาเป็นคุณในวันนี้นะคะ คุณได้รับความเชื่อแบบไหนมา ถ้าเราเชื่อแบบไหน เราก็จะใช้ชีวิตไปแบบนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัว คุณลองเช็คตัวของคุณเองดูนะคะว่า มีความเชื่อแบบไหน ที่มันยังฉุดรั้งคุณไว้ไม่ให้ประสบความสำเร็จไหม คุณต้องหยุดแล้วก็มองว่ามีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คุณต้องสำรวจระบบความคิดของคุณ ปีที่ผ่านมาคุณได้บทเรียนอะไรบ้าง เราจะต้องเรียนรู้ว่าจะทำอย่างไร ให้ชีวิตของเรานะคะ ผ่านไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้อย่างไร บางคนทำงานเพื่อหาเงินจนหมดแรง แล้วไม่ได้มีเวลาที่จะมาดูแลจิตใจของตัวเราเอง และการที่เรารู้สึกว่าเรามีไม่พอ เราก็ต้องดิ้นรนหาไปเรื่อยๆ แต่ใจไม่เคยเติมเต็ม เราต้องวางใจให้ถูกนะคะ บางทีเรามีปัญหาเรื่องการเงินการงาน เราต้องแก้ไปที่โลกภายในใจของคุณก่อนค่ะ คุณต้องควบคุมความคิดของคุณให้อยู่ในทางบวกเสมอ อารมณ์มีผลต่อชีวิตของเรา ถ้าเราเริ่มคิดบวก เราจะสามารถมองทุกอย่างในชีวิตให้มีความสุขได้ เงินจะวิ่งเข้ามาหาคนที่รู้สึกผ่อนคลาย อารมณ์ดี คาดหวังในสิ่งที่ดี ความสุข คือต้นเหตุของความรวย ชีวิตเราสั่งได้ เราเสกได้ ทุกอย่างมันเกิดจากความคิด เราสามารถมีชีวิตที่ดีได้ ชีวิตของเรา เราเลือกเอง ดึงศักยภาพที่มีอยู่ในตัวเราออกมา ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับตัวของเราเองแล้วก็ผู้อื่น คุณมีอำนาจแห่งการเลือก ฉะนั้นคุณต้องเลือกในสิ่งที่คุณอยากได้เท่านั้นค่ะ คุณมีอำนาจแห่งการสั่ง ไม่ว่าคุณต้องการอะไร คุณก็สั่งมันออกไป คุณสั่งการรับรู้ของคุณ สมองจะหาทุกสิ่งมาให้คุณ เวลาที่คุณสั่ง คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณมีอำนาจแห่งการรับรู้ คุณอยากรู้เรื่องอะไร คุณสามารถที่จะหาความรู้ได้หมด มันมีความรู้อยู่มากมาย อย่าให้ใครมาเป็นคนกำหนดความเชื่อของเรา แต่เรานี่แหละค่ะ ที่ต้องรับผิดชอบตัวของเราเอง กำหนดความเชื่อ กำหนดชีวิตของเราเอง การที่เรารู้ว่าตัวเราเองต้องการอะไร คุณอยากอยู่ในอนาคตแบบไหน รู้ว่าตัวเองต้องทำอย่างไร แล้วก็ออกไปทำมันซะ ฝันให้ใหญ่เข้าไว้ ให้นึกภาพว่าไม่มีข้อจำกัดใดๆ คุณต้องการสร้างชีวิตแบบไหน ให้กับตัวของคุณเองและก็ครอบครัว ให้มองไปยังอนาคตข้างหน้าว่า ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร คุณใช้ชีวิตอย่างไร มีเงินเก็บในธนาคารเท่าไหร่ เมื่อคุณมีภาพในหัว ชีวิตแบบที่คุณต้องการแล้ว ถ้าคุณคิดถึงสิ่งใดตลอดเวลา คุณก็จะเป็นสิ่งนั้น คนที่ประสบความสำเร็จ จะคิดถึงเป้าหมายของเขาตลอดเวลา สิ่งนั้นจะเติบโตและก็จะกลายเป็นความจริง คุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ด้วยมือของคุณเอง เมื่อคุณมีความกระตือรือร้นเป็นพลังอยู่ภายในจิตใจ ทำให้เราเชื่อมั่นในตัวเอง ลงมือทำตามความฝันของตัวเอง แต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำแน่นอน คุณก็จะไม่ได้ผลลัพธ์ในโลกใบนี้ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับคุณ วันนี้สิ่งที่มันมีคุณค่ามากที่สุด คือตัวของคุณเอง ไม่มีอะไรยากบนโลกใบนี้ ที่บอกว่ามันยาก คุณลองหรือยัง ลองแล้วกี่ครั้ง ที่ลองมาแล้ว คุณพัฒนาหรือยัง เวลาทำ ทำจริงจังหรือเปล่า เราต้องทำด้วยหัวใจ ทำด้วยความตั้งใจ คนสำเร็จทุกคนเคยล้มมาก่อน แต่เขาไม่หยุด คุณมีทางเลือกอยู่สองทางค่ะ ว่าจะหันหลังกลับยอมแพ้ หรือคุณจะสู้ต่อไป ถ้าคุณพยายามที่จะไปต่อ ขณะที่เราตัดสินใจที่จะเอาชนะ และมุ่งหน้าไปต่อ แม้ว่าจะเจอสิ่งที่กดดัน ถ้าคุณไปต่อแล้วคุณสำเร็จ ถ้าเราทำได้ มันเป็นความปลาบปลื้มที่สุด มันรู้สึกดีใจ มันรู้สึกตื่นเต้น มันมีความสุข ว้าว มันช่างสุดยอดมาก นี่มันเป็นช่วงเวลาที่มหัศจรรย์ที่สุดในชีวิต อยู่ที่คุณแล้วล่ะค่ะ ว่าจะตัดสินใจเลือกชีวิตแบบไหนให้กับตัวของคุณเอง